มีทั้งหมด สี่สิบหก หลุมนะครับ ผมจะขุดหลุมแค่นี้นะครับไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่แต่ถ้าลึก เราก็เอาดินมา ใส่ไว้นะครับเพียงแค่เอาให้จม เพียงแค่เง่าเท่านั้นเองนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีเช้าๆนะครับวันนี้ก็เจ็ดนาฬิกา นะวันนี้ผมจะมา ทำการ ขุดข่านะครับขุดข่าที่ปลูกไว้ภายในบ้านนะครับ ครับข่าบริเวณนี้ นะครับ เอาไปปลูกที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับซึ่ง ผมได้ขุดไปแล้ว จำนวนสอง อะไรสองกอนะครับสองกอนะครับข่าที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็มีมากมายนะครับประมาณสัก สี่ห้ากอหกกอนะครับกอใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ผมจะเอาไปปลูกอีกหนึ่งกอนะครับไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยกอนี้ผมได้ตัดแต่งไปแล้วบ้างไปบางส่วนนะครับ นี่ตัดแต่งไปแล้วไปบางส่วนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่กอที่ ที่ปลูกนะครับจะเป็นกอที่ใหญ่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาแล้วเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ไปดูวิธีการปลูกข่านะครับปลูกอย่างไรให้กอใหญ่ นะครับปลูกให้กอใหญ่ปลูกอย่างไร ก็ผมได้ทำคลิปไว้แล้วครับ ทำคลิปไว้แล้ว เพื่อนๆก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับผม นี่เราตัด ตรงนี้ก่อนนะครับตัดก่อนแล้วก็ เราก็จะขุด บริเวณรอบข้างๆนะครับบริเวณรอบข้างๆ นี่ครับกอนี้เราจะขุดข้างๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เราจะงัดนะครับงัดงัดด้วย เสียมนี้ครับเสียมใหญ่ นะครับเสียมนี้ งัดออกข้างๆนะครับ ครับก็ข่านี้ ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีกว่านะครับนี่ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะแทง แทงเขาเรียกว่าอะไรครับแทงต้นใหม่มานะครับแทงต้นใหม่มาเยอะเลยนะครับ ต้นใหม่นี้นะพร้อมที่จะเกิดแล้วครับแล้วก็ ขุดเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเพื่อ เพื่อให้มันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าพื้นที่เกษตรผสมผสานของผมนี่เป็นประมาณสองไร่ ประมาณสักสองไร่หรือสองไร่กว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะปลูกในบริเวณพื้นที่ยกร่องนะครับก็เลยต้องมาขุดไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ต้องเอาเสียมขุดก่อนนะครับไม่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 อย่างนั้นมัน จะ งัดได้ยากนะครับ นี่เป็นข่าเหลืองครับข่าเหลืองที่ สวยงามมากนะครับ เราต้องงัดไปเรื่อยๆนะครับ งัดไปเรื่อยๆขุดไส้ออกก่อน นะครับ ครับข่าเราเมื่อทำการล้างนะครับล้างเรียบร้อยแล้วก็ จะดูสภาพเป็นแบบนี้ครับสวยงาม นะครับจะมีสภาพที่เหลืองสวยงามเลยนะครับ นี่เราก็ต้องมา ตัดออกนะครับ ตัดออก เป็นเขาเรียกว่าเง่าใช่ไหมครับตัดออกเป็นเง่าเง่าไปเพื่อจะเอาไปปลูกนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ แต่ก็ต้องหาวิธี ตัด ตัดออกนะครับ ถ้าไม่ล้างออกแบบนี้ จะค่อนข้างเอาไปยากมากครับหนัก นะครับ ถ้าล้างออกแบบนี้ก็ ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตัดออก นี่ครับเราก็ค่อยตัดออกแบบนี้นะครับ ตัดออกแบบนี้ครับแล้วก็เอารากออกให้หมด นะครับหาวิธี ตรงไหนที่เราสามารถพอแยกปลูกได้นะครับเราก็ ตัดออกมาเลย นะครับ <coughs> ตัดออกมาเลย นะครับซึ่งจะเป็นกอที่สวยงามมากครับสวยงามมากนี่ครับ ใหญ่ด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆตัดออก ทีละ เง่านะครับ เนี่ย เพราะว่าขาเขาจะ ค่อนข้างที่จะ มี เง่าที่เยอะนะครับเราต้องระมัดระวังในการแยกนะครับ รากเขาก็เยอะด้วยครับเนี่ยเขาติดกันแบบนี้นะครับ นี่พอเราแยกออกมาได้มันก็ จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะครับเราก็ค่อยๆตัดอีก ครับตัดไปปลูก ครับปลูกแค่ เง่าเดียวครับต้นเดียวประมาณนี้ก็ขาเขาก็เกิดแล้วครับ ปลูกไม่ต้องเยอะนะครับปลูกไม่ต้องเยอะ ครับเดี๋ยวผมจะ ตัดให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูทีหลังนะครับ สำหรับในส่วนของรากนะครับรากของขาผมก็จะ ตัดออก นะครับเพื่อว่า ให้ดู มันมันไม่เกะกะนะครับ รากแบบนี้ครับรากเล็กรากใหญ่ นะครับเราก็ตัดออกไปเลย ครับ เพื่อให้ เราไปปลูกแล้วครับมันจะได้ ขึ้นง่ายนะครับเพราะรากใหม่เออรากเก่าเขา ไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับเขาต้องการรากใหม่ออกมาเราต้องตัด ออกให้หมดให้เกลี้ยงนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดก็ ถ้าปลูกเยอะนะครับอาจจะไม่ได้ตัด ก็ได้นะครับ จะจะจะไม่ต้องตัดก็ได้นะครับแต่ในส่วนของ อที่ผมปลูกผมจะตัด ทุก ทุก เง่านะครับทุกต้นเลย ตัดแล้วมันดู สะอาดขึ้นนะครับ ว่าแล้วเราก็จะปลูกง่ายขึ้น นะครับเราจะปลูกง่ายขึ้นเหมือน อ่าอันนี้ครับนี่ครับ เราจะปลูกง่ายขึ้น นะครับที่ผมได้ตัดเสร็จลงไปแล้วนะครับตัวนี้ ผมจะผมก็จะเรียงไว้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับทั้งหมดเลยครับที่ผมไม่ตัดไว้แล้วนะครับ ก็ดูสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ บริเวณตัวนี้ผมก็จะตัดเพิ่มขึ้นนะครับ ตัดให้อยู่สั้นประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ปล่อยนะเพราะว่าเขางอกมาแล้วนะครับส่วนนี้ก็เราเราก็ปล่อย นะครับแต่ส่วนตัวนี้เราก็ตัดครึ่งนะครับเดี๋ยวจะใช้ ครีมนะครับ ในการตัดออก นะครับครีมตัดนี่ครับ เล็กใหญ่ผมก็เอารากออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อว่าเราไปปลูกแล้วมันมันจะได้ไม่เกะกะนะครับเวลาเราขุดหลุมนะครับจะได้ไม่เกะกะ ครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือนิดเดียวนะครับนี่หนึ่งกอ นะครับใกล้เสร็จแล้วครับก็มีแต่กอสวยๆมีแต่เงาสวยๆนะครับสวยมาก เป็นข่าเหลืองนะครับจะปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวทำเสร็จผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งครับผม ครับมาดูต้น กอที่สองนะครับกอที่สอง <coughs> ซึ่งกอใหญ่ แล้วก็ ค่อนข้างจะรกเลยนะครับตัดออกเหมือนกันนะครับ กอนี้กอใหญ่มากเลยผมจะเอาไปสองกอวันนี้ครับปลูกให้เสร็จเร็วๆ นะครับ จะได้ปลูกอย่างอื่นต่อ กอนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมว่ากอนี้ค่อนข้างใหญ่เลยเราต้องมาตัด ใบออกก่อนนะครับเพื่อเราจะขุดออกง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ไปรอชมตอนที่ผมขุดเสร็จนะครับ ผมจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ผมจะตัดไปก่อน นะครับ เพิ่งเอาไปปลูกสองกอครับ สองกอแล้วครับอันนี้เป็นกอที่สามและก็กอที่สี่ ครับจะขุดไปปลูกพร้อมกันเลยครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆครับ นี่ครับกอ ที่สองนะครับผมเพิ่งล้างเสร็จไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าไม่ล้างเราก็ ไม่สามารถที่จะ ตัดครับหรือว่าแงะได้นะครับ เป็นกอที่สองเป็นกอ ขนาดใหญ่นะครับสีเหลืองสวยงาม นะครับ อันนี้จะเป็นกอที่สองนะครับครับถ้าไม่ล้างเนี่ยก็สามารถสามารถตัดได้เลยครับเพราะว่ามันจะมีดิน เยอะเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ล้างมาก็ดูสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ สีเหลืองสวยงามนะครับอันนี้เป็นกอที่สองนะครับส่วนกอแรกก็จะเป็นกอนี้ครับ กอแรกก็จะเป็นกอนี้ ผมได้ทำการ ตัดรากตัดอะไรเรียบร้อยแล้วครับรอที่จะไปปลูกนะครับต่อมาก็ ล้างเรียบร้อยความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แต่กอนี้ค่อนข้างใหญ่สวยงามเลยครับสีเหลืองสวยงามนะครับผม นี่ครับดูใกล้ๆเลยครับผม สวยงามมากนะครับ ที่เหลือนี้เราก็ ตัดรากนะครับแล้วก็ตัดเงะตรงบริเวณข้อออกนะครับเพื่อจะ ตัดให้เป็นชิ้น ที่เราพอจะปลูกได้นะครับประมาณนี้นะครับ ตัดแงะออกเพื่อจะปลูกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับปลูกง่ายๆแบบเพียงแค่นี้เองครับเราก็ จะได้ต้นข่าที่สวยงามใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดแล้วก็จะไปเจอกันที่สวนเกษตรผสมผสานนะครับที่ทุ่งนานะครับผม ครับตอนนี้ก็ มาถึงที่สวนเกษตรแล้วครับ พาเอ่อ <laughs> เอาข่า ขาจำนวนสองกอนะครับ จำนวนสองกอก็ เอ่อผมตัดรากแล้วก็ ตัดเป็นท่อนๆนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาปลูกเพิ่มเติมนะครับจาก รุ่นที่แล้วนะรุ่นที่แล้วก็ปลูกไปประมาณสองกอถึงสามกอนะครับวันนี้ก็เอามาเพิ่มอีกนะครับขามีแต่สวยๆครับก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับตัดบนตัดล่างนะครับตัดรากแล้วก็ตัดตรง ต้นนะครับเดี๋ยวประมาณสัก คืบน้อยๆนะครับคืบน้อยๆกับประมาณหนึ่งกะละมัง จำนวนสองกอนะครับแล้วก็จะได้ปลูกไป เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมตรงบริเวณที่เรายังไม่ได้ปลูกนะครับปลูกแซมกับต้นกล้วย ครับวันนี้ผมก็ได้มาปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำในบริเวณร่องนะครับนี่ครับไหลกำลังไหล ไหลลงด้านล่างนะครับซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ต่ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกมาหรือเปล่าครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับว่าไหลถึงไหนแล้วครับ ไหลถึงไหนแล้วนี่ครับน้ำตามร่องเมื่อวานก็เปิดไป ประมาณสัก ช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงนะครับได้นิดเดียวยังไม่เต็มผมก็เลยมาเปิดเพิ่มเติมวันนี้อีกนะครับ ไปดูน้ำเราว่าไหล มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงครับมาบ่ายสองแล้วครับแดดค่อนข้างแรงดูระดับน้ำของ ที่สวนผมนะครับ ครับน้ำ ออกเต็มท่อนะครับ นี่ครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับก็ปล่อยไปตามร่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงด้านนี้ก็ลงครับลงด้านล่างเอ่อลงด้านบนก็ลงนะครับแล้วก็ แบ่งเป็นสองทางนะครับ น้ำที่ไหลจากฝั่งนี้ก็ไปเหมือนกันนะครับ ลงไปเหมือนกันก็จะได้รักษาความชื้นไว้ตลอดเวลานะครับเพราะว่า น้ำมันจะไหลหาถึงกันหมดนะครับแต่ละร่องครับผมจะปล่อยไว้ประมาณนี้ แล้วก็จะสลับสลับไปเรื่อยๆนะครับสลับสลับไปเป็นร่องๆไป ครับสลับไปเรื่อยๆนะครับดูความชุ่มชื้นความ อุดมสมบูรณ์นะครับทั้งหญ้าทั้ง ต้นกล้วยก็ไม่เป็นไรครับปล่อยให้หญ้าเขาขึ้นไปก่อนนะครับถ้า เกิดว่าเราจะทำ ตอนไหนก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มทำนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาได้รักษาความชื้น บนผิวดินก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาออกหมดนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะอาจจะแห้งแล้งนะครับ ครับตอนนี้ช่วยให้หญ้าช่วยรักษาความชื้นก่อนนะครับผม นี่ครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับวันนี้ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดู ต้นข่านะครับต้นข่าที่ สวนผมได้ปลูก ไปแล้วประมาณ สองสาม กอนะครับว่าจะขึ้นมา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยบางต้น แถวนี้ก็ แถวนี้จะปลูก ต่อจาก ต่อจากแถวฝั่งนู้นนะครับ แถวนี้จะปลูก เป็นครั้งที่สองนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ ขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับสูง ประมาณสักคืบ คืบกว่านะครับคืบกว่าก็เริ่มขึ้นสูงมาแล้วครับบางบางกอบางต้นที่ผมได้ปลูก ต่อจากรุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นก่อนก็ปลูกแถวนู้นนะครับแถวนู้นก็นี่ครับพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็ปลูกขึ้นแล้วครับ รุ่นก่อน แถวนี้ครับก็ดินยังมีความอุดมสมบูรณ์ <laughs> ดินยังมีความชื้นอยู่นะครับยังมีความชื้นอยู่นะครับสังเกตว่า กอ ต้นข่าก็ขึ้นมาพร้อมกับหญ้านะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วนะครับ ขาขึ้นแล้วครับ หลายกอหลายต้นเลย นะครับก็นี่ครับตามแถวนี้ก็เพื่อนๆดูเห็นก็ นั่นแหละครับเป็นข่านะครับเป็นข่าวันนี้ก็เอามาเพิ่มเติมอีก นะครับเอามาเพิ่มเติมอีก หนึ่ง เออสองกอนะครับสองกอวันนี้ก็ จะเอามาปลูกให้เต็มไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันสูงกว่า สูงกว่านะครับ ก็อาจจะ เวลาฝนตกลงมาหนักๆหน่อยอาจจะไม่ท่วมนะครับ ผมจะปลูกไล่ไปนะครับตามแถวนะครับตามแถวสองแถวนี้นะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับหญ้าก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วย รักษาความชื้นของหน้าดินเอาไว้นะครับผม ไม่เป็นไร นะครับก็ ทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยว วันนี้ผมจะขุดหลุมเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทยอยๆลง ขาไปเรื่อยๆนะครับผมนี่สองกอใหญ่ๆเลยครับผม ผมจะขุดบริเวณนี้นะครับขุดต่อจาก รุ่นที่แล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะ ให้ตรงกันกับแถว ฝั่งนู้นนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ สลับกันไปนะครับสลับกันไป ปลูกก็ปลูกไว้ก่อนนะครับปลูกให้มัน เอ่อทำพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือเราก็ ดูแลกันไป ครับ ดินนะครับดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ เพราะว่าเจอฝนมาหลายวันนะครับ ดินก็มีความชื้นอยู่ระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับขุดแค่นี้พอนะครับไม่ต้องลึกมากนะครับแค่นี้พอ ครับ แล้วก็ฝังลงไปเลยนะครับ ฝังให้มิดไปเลย ครับก็ไปดูวิธีการปลูก ในคลิปก่อนๆได้นะครับที่ผม ได้ปลูกไปแล้วนะครับคลิปก่อนๆที่ลงไปก่อนหน้านั้นนะครับนอนเอ่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็กลับไปดูนะครับนี่เพียงแค่นี้ครับให้ตรงแนวนู้นนะครับแนวกัน แล้วก็ ทำเป็นแอ่งๆไว้นะครับเผื่อเราได้รดน้ำแล้วก็ เขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในนี้ครับผมตลอดเวลาเลย จากนั้นผมก็จะไปปลูกตามแนวไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะขุดหลุมไว้ ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ทยอยปลูกนะครับขุดหลุมไว้ก่อน ครับตามแนว ดินค่อนข้างเหนียวนะครับเดี๋ยวค่อนข้างเหนียวเพราะว่าเปียกชื้นอยู่นะครับ ทำให้เอาหญ้าออกยากนะครับ แบบนี้เลย ดิน มันยังเหนียวอยู่ยังเปียกชื้นอยู่นะครับ นี่ก็ผมได้ขุดหลุม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด มีทั้งหมดสี่สิบหกหลุมนะครับ ผมจะขุดหลุมแค่นี้นะครับไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่แต่ถ้าลึก เราก็เอาดินมา ใส่ไว้นะครับเพียงแค่เอาให้จม เพียงแค่เง่าเท่านั้นเองนะครับนี่ครับสังเกตว่าผมจะปลูกแค่นี้ครับไม่ต้องปลูกใหญ่นะครับเพียงแค่นี้เอง ครับแล้วก็ จากนั้นเราก็ค่อย ฝังลงไปทีละหลุมทีละหลุมนะครับนี่ครับเพียงเท่านี้เราก็ได้กะข่า กอใหญ่แล้วครับเราไม่ต้องจะเป็นต้องเอาอันใหญ่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่ละพื้นที่ที่ผมได้ขุดเอาไว้นะครับนี่ครับหลุมที่สอง แล้วก็สามสี่ห้าหก ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนี่ครับ ครับจะผมจะเอาขามาเอาไว้ในหลุมแล้วนะครับ ไว้ทุกหลุมเลยครับจำนวนสี่สิบหกหลุมนะครับสี่สิบหกต้นนะครับนี่ครับยาวไปถึงนู้นนะครับ แล้วก็อีกแถวหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับยาวไปสุดนู่นเลยครับสี่สิบหกหลุมทั้งหมดนะครับผม นี่ครับเหมือนเหมือนกันทุกต้นนะครับเพียงแค่เพียงเพียงแค่เราเอามา วางไว้นะครับแต่ถ้าลึกเกินไปนะครับเราก็เอาดิน ลงมาทับอีกนะครับทับอีกเลยไม่เป็นไรนี่ผมขุดเผื่อไว้ นะครับขุดเผื่อไว้นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องขุดลึกไม่ต้องถมลึกนะครับเพียงแค่อยู่แค่นี้ก็พอ ครับเพียงแค่นี้ก็พอครับแล้วก็สักพักนะครับตรงบริเวณที่จุดที่เขาจะ แทงขึ้นมานะครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับขยายไปเรื่อยๆนะครับขยายไปเป็นกอใหญ่ แน่นอนครับ ครับทุกครั้งที่ผมปลูกผมก็จะเอาแบบนี้นะครับปลูกแค่เพียงแค่เง่าเดียวหรือต้นเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็เขาจะขยายเป็นกอกอใหญ่ๆ นะครับนี่ครับจำนวนสี่สิบหกหลุมวันนี้ครับเดี๋ยว ผมจะค่อยๆนะครับ ทำการฝังไปทีละหลุมทีละหลุมนะครับผม เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ก็ฝังไปเลยนะครับเอาดินลงฝังไปเลย ครับฝังเสร็จก็เราก็มารดน้ำกัน นะครับ เพราะดิน ตรงบริเวณนี้มันเป็นดินที่ร่วนซุยอยู่แล้วครับผม ดินร่วนซุยอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายนะครับดิน มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับนี่เพียงเท่านี้เองครับ เสร็จแล้วหลุมที่หนึ่งนะครับ หลุมที่หนึ่งเสร็จแล้ว นี่ครับเพียงแค่นี้เองครับ ไม่กี่อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเขาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็อาจจะลึกไปนะครับไม่เป็นไรเอาปุ๋ยลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ลงมานะครับเอาให้ เพราะว่า ตัวที่งอกออกมานะครับมันจะขึ้นมาง่ายนะครับเราก็ไม่ต้องขุดลึกเออใช่ครับเราไม่ต้องขุดลึกเกินไป นี่ครับถมแบบนี้ไปเลยนะครับ ข่าเป็นอะไรที่ ปลูกง่ายดูแลง่ายอยู่แล้วครับครับปลูกยังไงเขาก็เกิดขึ้นมาอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่ต้องไป ขุดลึกมากมายนะครับผมนี่หลุมที่สองเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เราก็รอรดน้ำก็เป็นแอ่งให้นิดนึงนะครับ หลุมที่สามก็ประมาณนี้ครับไม่ต้องใหญ่นี่ครับ ครับเราเตรียมที่จะงอกแล้วครับตัวนี้ครับเตรียมที่จะงอกแล้วนะครับง่ายๆนะครับผม ก็ลึกไปเราก็เอามาถมนะครับเพราะว่าผมขุดไว้ เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ ครับผมจะขุดไว้ก่อนแล้วก็เอาขามาลงนะครับแล้วก็ถมไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้เขาจะแทงแล้วครับตัวนี้เขาจะแทงแล้วครับนี่ครับ เขาจะใกล้จะแทงออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสัก พักหนึ่งนะครับก็แทงออกมาแล้วนะครับเป็นข่าเหลือง ในวันนี้ผมลงไปทั้งหมดสี่สิบหกหลุมนะครับ ชุดที่แล้วก็สองกอ ผมจำไม่ได้ว่าลงเท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะขอเวลา ไปฝังก่อนนะครับผมไปปลูกก่อนนะครับ มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วครับหลุมที่สี่สิบหก นะครับก็ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับเตรียมงอกแล้ว ครับหลาย หลายหัวนะครับตัวนี้ก็ เตรียมจะงอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ผมจะไว้แบบ ยาวนะครับเพราะว่าเขาได้งอกมาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น ต้นอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีงอกมาตามอีกเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ใช้ปลูกก็ไม่เยอะอะไรครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนิดนึงครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ มันลึกไปก็ใส่ดิน ขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ต่อไปก็ใส่เลยนะครับ หามุมดีๆนะครับมุมที่ ดูแล้วมันจะไม่เอียงไม่อะไรก็ แล้วก็ถมลงไปเลยครับสุดท้ายแล้ว ครับถมให้มันแน่นๆนะครับ <coughs> ถมให้แน่นๆเนี่ยเพียงแค่นี้เอง ก็ทุบๆๆๆบ้างนะครับ ให้ดินแน่น จากนั้นก็เตรียมรดน้ำนะครับ จังหวะรดน้ำนะครับสี่สิบหกหลุมนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้ถ่ายตอนที่รดน้ำให้ดู นะครับก็ สุดท้ายแล้วก็เพียงเท่านี้นะครับเรียบร้อย นะครับสุดท้ายแล้ว รู้สึกเหนื่อยครับสี่สิบหกหลุมนะครับเหนื่อย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยนะครับเมฆก็ครึ้มๆครับคาดว่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้ครับแถวที่ เอ่อหนึ่งนะครับแล้วก็แถวนี้แถวที่สองเป็นสี่สิบหกหลุมนะครับ น้ำผมก็ยังเปิดไว้ ในตามร่องนะครับผม นี่ก็ เอา เคล็ดลับดีๆนะครับในการปลูกข่ามาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับปลูกแค่ต้นเดียวเง่าเดียวเขาก็แตกกอ ขึ้นมา เป็นกอใหญ่ได้นะครับผมนี่ครับก็อีกไม่กี่วันก็เขาจะงอกอีกนะครับ นี่ในสวนเกษตรผสมผสานแห่งนี้นะครับสวนของเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์นะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับ